สวัสดีครับ ผมแสบซ่านะครับ วันนี้ผมจะพามาเกี่ยวปลาไหลครับ นี่ครับ กลางนาครับ มาครับ นี่ครับ ตรงนี้รูนึงครับ แล้วก็ตรงนี้ อีกรูหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้รูหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวกันครับ ครับ เหมือนเดิมครับ ปลากระซิวครับ หย่อนลงไปเลย ครับ ดูต่อไป รูสุดท้ายนะครับ อยู่ในน้ำ นะครับ เกี่ยวหมดแล้วครับ8อัน8รู เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ อีกสักชั่วโมงหนึ่งครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ นะครับ ชั่วโมงแล้วครับ มาดูกันครับ ว่าจะกินหรือเปล่าครับ อันแรกยังไม่กินครับ อันสองก็ยัง อันสามก็ยังครับ รู้สึกว่าอันที่สี่จะกินนะครับ ดึงขวดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวเปล่า ตึงเดะเลยครับ น่าจะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมดึงก่อนดีกว่า ได้แล้วครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้าอีกครับ เหมือนจะกินครับอันเนี้ย เหมือนกินครับดึงขวดเข้าไปครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวผม ดึงก่อนนะครับ สรุป2ตัวแล้วครับ ได้2แล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันดีกว่าครับ ตอนแรกเดินไป งานข้างหลังยังไม่กินเดินกลับมากินไปเลยครับ ขวดจมลงไปเลยครับ ครับ ขวดจมไปแล้วครับเนี่ย ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขอดึงก่อนนะครับ ผม3นะครับ3ตัวแล้ว ไปครับเดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายก็กินครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมดึงก่อนนะครับ ไปครับผมอันสุดท้ายก็ได้ครับ4ตัวแล้วครับ ครับสรุปผลงานครับ เกี่ยว8รูครับผม ได้ปลาไหล4ตัวครับ ก็ ผมขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ